อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีโปรตีน มีคาร์โบทำให้เรานั้นมีพลังทำให้เราตัวโตไวๆกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีไขมัน วิตามินทำให้เราร่างกายอบอุ่นทำให้เรานั้นไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีเกลือแร่ มีเกลือแร่ทำให้เรานั้นไม่เพลียทำให้เรานั้นไม่เพลียกินทุกวัน อร่อยดี
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน 5 หมู่ของหนูวันนี้เสนอตอน ต้อนรับเพื่อนใหม่ ที่สนามเด็กเล่น น้องไข่ น้องข้าวโพด น้องน้ำมัน และน้องดอกกะหล่ำมายืนรอน้องมะละกอตามที่ได้นัดหมายกันไว้
นี่ทุกคน พรุ่งนี้ฉันอยากให้ทุกคนออกมาเจอกันที่สนามเด็กเล่น ทุกคนสะดวกใช่ไหม
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะน้องมะละกอ นั่นสินั่นสิ ปกติพวกเราก็ออกมาเล่นด้วยกันอยู่แล้วนี่นา ใช่ใช่หรือว่ามีอะไรพิเศษกว่านั้น
ใช่แล้วล่ะน้องไข่
ว้าว จริงเหรอน้องมะละกอ มีอะไรพิเศษเหรอ บอกหน่อยสิ ฉันอยากรู้ ฉันอยากรู้
ถ้าอยากรู้ พรุ่งนี้ก็ต้องมาเจอกันนะทุกคน ฉันไปละ บ๊ายบาย
เช้าวันต่อมา
พวกเราทุกคน วันนี้ฉันมีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้รู้จัก ฉันจะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะ 5 4 3 2 1 ทะดา
น้องมะละกอผายมือไปด้านหน้า แต่เมื่อทุกคนมองตามไป ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นี่มะละกอ เธอจะให้เราดูอะไรเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย
อย่าบอกนะว่า นายพามนุษย์ล่องหนมาหาพวกเรา
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อีกด้านหนึ่งของสนามเด็กเล่น น้องสตรอเบอรี่เดินเข้ามาแบบงงๆ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าชื่อสตรอเบอรี่ เป็นญาติของพี่มะละกอเจ้า
เพื่อนๆทุกคนหันมามองที่สตรอเบอรี่และตกตะลึงในผิวพรรณแดงระเรื่ออมชมพูที่ยิ่งดูก็ยิ่งสวยสดใส
ว้าว สตรอเบอรี่สวยจัง
ใช่ใช่สวยเหมือนนางฟ้าเลย
ออร่าเฉิดฉายเปล่งประกายสุดๆ ว้าว ฉันอยากผิวสวยแบบนี้บ้างจัง
ในขณะที่เพื่อนๆกำลังตื่นตะลึงในความสวยของสตรอเบอรี่อยู่นั้น มะละกอก็รีบเดินเข้ามาจูงมือสตรอเบอรี่เข้ามาหาเพื่อนๆ
อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่วิตามิน วิตามินทำให้เรานั้นไม่ป่วยทำให้เรานั้นไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี
วิตามินซีที่มีอยู่ในผลไม้ นอกจากจะทำให้เราสุขภาพดีแล้ว ยังช่วยทำให้เราผิวพรรณสวยงามอีกด้วยนะเจ้า
ถ้าทุกคนอยากมีผิวพรรณที่สดใสแบบฉันกับน้องสตรอเบอรี่ ก็ต้องกินผลไม้เยอะๆนะขอบอก <laughs>
รับทราบเจ้า
รับทราบเจ้า
สิ่งที่น้องๆได้เรียนรู้จากตอนนี้ก็คือ ผลไม้มีวิตามิน ช่วยทำให้เราสุขภาพดี และมีผิวพรรณที่สดใสสวยงามนั่นเองค่ะ